ครับ สวัสดีครับไร่อ้อยโยธชัยพืชผลครับ มื้อนี้รออ้อยอยู่หัวนา งามเกินอ้อยแปลงนี่ บอกเลยสุดยอดครับผม เกินเกินเกิน ปีประโลดไร่ละสามสิบตันแปลงนี่ สุดยอดของอ้อยงาม งามครับอ้อยอยู่อุดรครับ อำเภอโนนสะอาดครับ ใส่ปุ๋ยแล้วพอดีฝนตกมามือ ใส่ปุ๋ยได้สามสี่มื้อฝนตกนำมื้อนี่สองมื้อแล้ว นี่แหละครับ งาม พึ่ง ได้พระอ้ายฝนพึ่งขึ้น บ่ผิดหวัง ปีนี้ปุ๋ยไร่ละสองสอบใส่ลงไปแล้ว ไร่ละสองสอบครับ <coughs> รอต่อการ เจริญเติบโตกับรอฝนตกมา กับรอถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิตพุ่นละ ตอน กุมภามีนาพุ่นละขวบปี นี่นะครับอ้อยอยู่อุดรครับอ้อยไร่โยธชัยพืชผล งามอยู่ ส่วนเทิงมันโน่นมันแห้งแปรตายหมด แต่ว่าได้ปุ๋ยลงไปก็คือสิพืชขึ้นแล้วล่ะ เกินเกิน อ้อยไร่โยธชัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเลยนะครับเด้อ ถือว่าเป็น ฝากกดไลค์น้ำกดแชร์ ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ถ่ายอ้อยสวยๆงามๆไปให้เบิ่ง บ่ผิดหวังอ้อยแปลงนี่งาม งามเกิน <coughs> อ้อยจังไหนมาเกินแบบนี้ ขอโทษหลายๆขอน้ำลายก่อน <coughs> ไถกบได้ สี่ห้ามื้อใส่ปุ๋ยแล้วได้สองมื้อฝนเมียนลงมาโอ้ดีคักดีดีพอดีจังหวะเลย เกินเกิน <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำด้วยครับ ได้จังหวะพอดีกับฝนตก ถือคิงอ่อยเลยดีแฮง สุดยอดอ้อยงาม พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับ <coughs> ไถกบแล้วใหม่ๆ เพราะท่านหลายมืออยู่ ฝนตกแล้ว นะครับ อ้อยไร่โยธชัยพืชผล สี่ละ ปีหน้าเจอกันฤดูกาลหน้าเนี่ยว่างามงาม บอกเลยเกิดดีเกินคาด โซนทางนี้มันอย่างแห้งแล้งจักหน่อยแต่มันเลย บ่ใหญ่ นี่ยกล่องทางนี้โอ้ เนี่ยครับทุ่งนาไร่โยธชัย อ้อยไร่โยธชัยพืชผล ป๊าดอ้อยแหม สุดยอดเลยครับ เกินเกินเกิน บอกเลยว่าสุดยอด <coughs> นี่ครับอ้อยไร่โยธชัย เพียงแอวเพียงข้อแล้ว สุดยอดครับ อ้อยนี่มันงามคักงามแน่แท้ ป๊าดโธ่ บอกคำเดียวเลยครับว่าเกินเกินสุดยอด โอ้ น้ำไหลลงมาโฮมกัน สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำเด้อครับ สวัสดีครับ